น้องเขาสนใจจะไปดูงานสวนมะพร้าวที่อัมพวาสมุทรสงคราม มาปรึกษากับทีมงาน โชคดีค่ะ เพราะว่าเมื่อสองปีที่แล้วได้เจอกับคุณ Pipat Wongwiwat จากบริษัทชีวาดี ในงาน Organic and Natural ASEAN Expo สองพันสิบสอง ที่ Impact เมืองทองธานี คุยกันยาวเลยค่ะ เพราะว่าติดตามกันมาตั้งแต่สมัยทำรายการวิทยุ คุณพิพัฒน์มาออกบูธค่ะ แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์น้ำหวานดอกมะพร้าวอินทรีย์เข้มข้น ที่ให้ค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกว่าระดับน้ำตาลทั่วไป เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติที่ผ่านการวิจัยและพัฒนา บวกกับภูมิปัญญาท้องถิ่น นำมาปรับปรุงจนได้รับรางวัลด้านการออกแบบอาหาร ในการประกวดรางวัลการออกแบบเชิงนวัตกรรม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ เลยได้รบกวนคุณพิพัฒน์จัดโปรแกรมไปชมสวนมะพร้าวอินทรีย์ของคุณชันชัยและคุณสิริพร ชาวสวนมะพร้าวที่ร่วมก่อกำเนิดวิสัยทัศน์ อินทรีย์ชีวาดี ที่ลาดใหญ่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ นอกจากคณะของเราแล้วยังมีกลุ่มนักศึกษาปริญญาโท จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอม